นี่เขาจะยอมวางฟอร์มแล้วเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเองเพราะกลัวจะพลาดคนดีๆอย่างคุณไปนะคะ ข congratslation เลยสำหรับคนที่เลือ่อนฝีมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไม่ได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรักดวงชะตาความสัมพันธ์หรือดวงชะตาเสน่ห์ของคุณนั้นช่วงเวลานี้เจิดจรัสเจิดจ้าเหลือเกินทําให้คนที่เขารู้สึกดีกับคุณนะคะหรือมีความรู้สึกสนใจในตัวคุณนะจากที่เคยเก๊กๆนะหรือว่ามีฟอร์มเยอะเนี่ยช่วงนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะยอมวางฟอร์มลงนะคะ ยอมเสียฟอร์มนะแล้วเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเองเพราะว่ากลัวจะพลาดคนดีๆอย่างคุณไปโอ้หรือเป็นไปได้เลอเกิดว่าช่วงเวลานี้คุณงามความดีของคุณหรือเสน่ห์ของคุณจะปรากฏได้อย่างเด่นชัดและชัดเจนจนทําให้คนที่ชอบคุณหรือรู้สึกดีๆอยงคุณเขาจะไม่ยอมเสียคุณไปและเขาจะยอมวางฟอร์มวางอิโก้นะหรือยอมเสียฟอร์มเพื่อเป็นฝ่ายที่เข้าหาคุณเองเพราะไม่อยากจะพลาดคนดีๆอย่างคุณไปนั่นเองโอ้ดะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณน่าจะมีความสัมพันธ์กับดาวจันทร์ที่จะย้ายราศีวันที่21ตุลาเวลา6นาฬิกา58นาทีจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลกินระยะเวลาไปจนถึง23ตุลาต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้ดวงชะตาความรักมันเจิดจ้าเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณจะมีความสัมพันธ์ที่คืบหน้านั่นเอง นะแล้วถ้าเกิดว่าคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วเกิดในลัคนาราศีแล้ววันเกิดดังต่อไปนี้ด้วยต้องบอกเลยอนุภาพเสน่ห์คุณรุนแรงไปอีกเท่าตัวโอกาสที่เขาจะเร่งสปีดนะในการเข้าหาคุณมีอีกแบบเท่าตัวนะได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีตุลมิถุนเมษแล้วก็ธนูค่ะแล้วคนที่เกิดในวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็อังคารนั่นเองโอ้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดตามที่กล่าวไปครั้งต้นต้องบอกเลยช่วงนี้มันเป็นเหมือนจุดพีคนะของดวงชะตาความรักดวงชะตาความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นไปได้หลือเกินว่าเสน่ห์ของคุณมันจะเจิดจรดเจิดจ้านะคะหรือดาเมจของคุณจะค่อนข้างรุนแรงนะคุณงามความดีของคุณจะส่งผลเป็นที่ปรากฏคนจะรับรู้คุณงามความดีและคุณค่าของคุณนะจนทําให้ใครหลายๆคนรู้สึกชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณนะแล้วก็มีความศรัทธาเลื่อมใสหรืออาจจะมองคุณแล้วมอง คุณเปล่งประกายมีความโดดเด่นมีออร่ราราศีจับมากๆนะจนไปกระตุ้นเนาะคนที่แอบ,บชอบคุณหรือรู้สึกดีๆคุณนะทำให้เขาเนี่ยจะไม่ยึดอีกโก้อัตตาตัวตนของตัวเอง อีกต่อไปนะหรือยอมเสียฟอร์มยอมวางฟอร์มของตัวเองแล้วเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะเพราะไม่อยากจะเสียคุณไปไม่อยากจะพลาดคนดีๆอยางคุณไปนั่นเองเนะนั่นหมายความว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะเริ่มเทคแอคชั่นกับคุณแล้วล่ะคะ่ะนะอาจจะเป็นฝ่ายเข้าหาก่อนทักหาก่อนนะหรือเดินเกมความรักในครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะคะหรือเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะคืบหน้านั่นเองอืมใครแล้วเข้านายไม่น่ายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณะคะ ยินดีด้วยนะ